สวัสดีครับเจาะข่าวเด่น 5 โมงเย็น 43 นาทีนะครับภาพที่เห็นก็คือการแข่งขันรอบ 16 ทีมสุดท้าย ฟุตบอลมูลนิธิไทยคม FA คัพ 2010 นะครับคู่เมื่อวานนี้ ระหว่างทหารบกนะครับกับบุรีรัมย์ PEA ที่สนามกีฬากองทัพบก ซึ่งผลท่านผู้ชมทราบแล้วนะครับว่าทหารบกพลิกล็อกเอาชนะบุรีรัมย์ PEA เข้าสู่รอบ 8 ทีมสุดท้ายต่อไปแต่ว่า มีเหตุการณ์วุ่นวายเกิดขึ้น วันนี้ต้องถามครับวันนี้สมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทยหารือกับผู้ที่เกี่ยวข้องแล้วนะครับคุณองอาจก่อสินค้าเลขาธิการสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทยอยู่กับผมนะครับสวัสดีครับคุณองอาจฮะ ก็ก่อนจะคุยกันเนี่ยนะเราไปดูภาพเหตุการณ์มีอยู่3เหตุการณ์หลักๆคุณองอาจฮะ
ครับผมครับผม
นาทีที่56นะฮะท่านผู้ชมดูภาพไปพร้อมกับคุณองอาจและผมเนี่ยนะฮะ จากจุดเริ่มต้นที่แอนเดอร์สันนะฮะจากบุรีรัมย์เนี่ย เจตนายกเท้ายันไปที่แข้งของมงคลทศไกรของทหารบกบริเวณกลางสนาม ผู้เล่นทบไม่พอใจกรูกันเข้ามาจะเอาเรื่องนักเตะของบุรีรัมย์ ฮึดฮัดกันทั้งสองฝ่ายสตาฟต้องเข้ามาห้ามนะฮะ ผู้ตัดสินเนี่ยสุระศรีอาจตัดสินใจให้ใบเหลืองนักเตะกองทัพบกก็คือมงคล แล้วก็ให้ใบแดงแอนเดอร์สันของบุรีรัมย์ PEA นะครับท่านผู้ชมฮะ ช่วงนี้เป็นช่วงที่ผู้ตัดสินสุระนั้นเชิญผู้ช่วยผู้ตัดสินมาหารือกัน หลังจากเกิดเหตุวุ่นวายรอบแรก นะฮะให้ใบเหลืองมงคลนะครับของกองทัพบก แล้วก็ให้ใบแดงแอนเดอร์สันของบุรีรัมย์ PEA นะฮะ ช่วงนี้แอนเดอร์สันก็ไม่พอใจนะครับผู้ชมฮะ ก็เดี๋ยวจะได้เห็นภาพที่แอนเดอร์สันนั้นเข้ามากระโดดถีบใส่โต๊ะผู้ตัดสินที่สี่นะฮะ นี่เป็นเท่าที่นั่งของผู้ตัดสินที่4ในสนามฟุตบอลปกติ เหตุการณ์ที่2นะครับ ถูกแซวว่าเป็นยกที่2เนี่ยนะฮะนาทีที่63ครับ ทาตีศรีหากัปตันทีมของทหารบกนะฮะ จากลูกตายปกติเกิดไปงัดนอกเกมกับธีรากรบุญมาทันของบุรีรัมย์ PEA และจังหวะนี้ก็มีการเหวี่ยงหมัดเข้าหากันนะฮะ ผู้เล่นทั้งสองฝ่ายก็เริ่มกรูกันเข้ามาในสนามอีกครั้งหนึ่ง จังหวะนี้ผู้ตัดสินให้ใบแดงทาตรีนะฮะทาตรีเนี่ยวิ่งไปหาคู่กรณีแล้วไปตบบ้องหู จากนั้นสองฝ่ายก็กรูกันเข้ามาตะลุมบอลอย่างที่เห็นนี่แหละฮะ โดยเฉพาะผู้เล่นทอบอวิ่งมาจากมานั่งสำรอง มีภาพการกระโดดเตะนักเตะบุรีรัมย์ก็คือดูดูด้วยนะฮะ นี่ผู้เล่น เป็นผู้เล่นทั้งหมดนะฮะ จังหวะนี้กองเชียร์บุรีรัมย์มาประมาณ 2,000 คนเกือบจะลงมานะฮะแต่ก็ไม่ได้ลงมาจากภาพที่วันนี้ไปดูกัน ช่วงนี้เกิดการประท้วงนะฮะฝ่ายผู้เล่นทบไม่พอใจความจริงตอนนี้เนี่ยเหลือ10 คนเท่ากันนะครับ เพราะถูกไล่ออกไปฝ่ายละคนแต่ว่าไปหยุดเกมข้างสนามแต่ว่าไม่ออกนอกสนามสัก8 นาที คือเหมือนจะประท้วง สุดท้ายก็เข้ามาเล่นต่อนี่เป็นภาพตอนที่กัปตันทีมทหารบกเข้าไปตบใส่ผู้เล่น PA นะฮะแล้วก็เกิดเหตุวุ่นวายเป็นครั้งที่2ในเกม เหตุการณ์ที่3นะครับท่านผู้ชมฮะ หมดเวลาเสมอกัน90 นาทีต่อเวลาจนนาทีที่100ทหารบกยิงประตูได้นะฮะนำ 1-0 เกือบจะหมดเวลาอยู่แล้วนะครับอนุวัฒน์น้อยชื่นพันธ์ เข้าไปด่าผู้ตัดสินนะฮะ แล้วก็ถูกใบแดงไล่ออกจากสนาม นี่ฮะ อนุวัฒน์ก็เข้าไปด่านะฮะและถูกใบแดงไล่ออกจากสนาม แล้วมันมีภาพต่อเนื่องหลังจากกรรมการเป่านกหวีดหมดเวลาแล้วเนี่ยก็ปรากฏว่า อนุวัฒน์ของทหารบกเนี่ย ปรีเข้าไปเอาเรื่องกับผู้ตัดสินนะครับ แต่ว่ารปภ.ของสนามซึ่งก็คือทหารนี่แหละฮะก็มากันตัวออกไปนะครับ นี่คือเหตุวุ่นวายเป็นรอยด่างในวงการฟุตบอลเมื่อวานนี้นะครับฟังเสียงผู้ตัดสินสักนิดหนึ่งครับคุณสุระศรีอาจนะฮะเชิญนะ
ผมก็ยืนยันนะครับว่าเป็นการทำหน้าที่ไปตามเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับ ตามความเป็นจริง ถ้าเราจะดูให้ชัดๆเนี่ยนะครับ เราจะ เห็นได้ชัดเจนเลยครับว่าเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นเนี่ยมันไม่ได้เกี่ยวข้องกับการทำหน้าที่ผิดพลาดของผู้ตัดสินเลย แต่ถ้าผู้เล่นเนี่ยระงับอารมณ์ไว้เหตุการณ์ตรงนั้นก็จะไม่เกิดขึ้นต้องย้อนกลับไปว่าอนุวัฒน์น้อยชื่นพันธ์เนี่ยโดนใบแดงสาเหตุก็เพราะว่าหลังจากผมเป่าให้ฟรีคิกกับทีมบุรีรัมย์นะครับในจังหวะช่วงท้ายเกมในช่วงของการต่อเวลาพิเศษในครึ่งเวลาหลังนะครับพอเป่าฟรีคิกให้บุรีรัมย์แล้วเนี่ยอนุวัฒน์น้อยชื่นพันธ์เนี่ยก็ ตะโกนด่านะครับด้วยคำผรุสวาทที่มันไม่ค่อยสุภาพสักเท่าไหร่นะครับให้ของลับผู้ตัดสินแล้วก็ให้อะไรต่างๆเนี่ยซึ่งดังชัดเจนมาก ซึ่งผู้เล่นบุรีรัมย์ก็อยู่บริเวณนั้นนะครับแล้วก็กัปตันทีมเขาเองก็ได้ยินหมดนะครับตรงนั้นซึ่งเราก็เลี่ยงกติกาไม่ได้มันก็เข้าเคสอยู่แล้วนะครับด่าทอผู้ตัดสินด้วยวาจาหยาบคายเนี่ยก็คือแดงนะครับพอแดงปุ๊บเนี่ยก็ กัปตันทีมเขาก็พยายามจะเข้ามาเคลียร์ให้อะไรเงี้ยแล้วก็เข้ามาขอโทษแทนน้องนะครับชัยวัฒน์นาคเอี่ยมอ่ะแล้วก็พอจบเกมเนี่ยผมก็คิดว่ามันต้องมีเหตุการณ์เดินออกไปเนี่ยผมก็ระวังนะครับก็จังหวะนั้นก็ยืนยันนะครับว่าไม่โดนนะครับแต่ถ้าภาพเนี่ยมันจะเร็วมากนะครับก็โชคดีที่มีรปภ.ตรงนั้นและสหช่วยกันกันตรงนั้นไว้ได้เร็วนะครับ
ครับคุณองอาจฮะ
ครับผม
แน่นอนสมาคมเสียใจแน่กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ครับ ครับผม
เป็นยังไงฮะ
ก็เหตุการณ์ฟุตบอลตั้งแต่เมื่อปีที่แล้วที่สมาคมฟุตบอลสถาปนาโดยท่านนายกวรวีฮะท่านสถาปนาเป็นลีกอาชีพก็มีกระแสกันมาอย่าง
ครับ ครับ
มากมายไม่ว่าไทยพรีเมียร์ลีกก็ตามหรือไทยคม FA คัพก็ตาม
อืม
ก็ทำให้เรื่องของระเบียบเรื่องของการเอาชนะกันแต่ละทีมเนี่ยมีความรุนแรงนะฮะ
ครับ อืม
เฉพาะในไทยลีก ตรงนี้